ฝันว่างูรัดหรือเลื้อยมาพันร่างกาย ทายว่าถ้าเป็นคนโสดจะได้พบกับเนื้อคู่ในกระทันหัน ให้สังเกตว่าในฝันนั้นงูรัดส่วนไหนของร่างกาย เช่น รัดคอ รัดบั้นเอว จะได้เนื้อคู่ที่มีฐานะดี หรือมีศักดิ์ที่สูงกว่า ถ้ารัดต่ำลงมาถึงขา ทายว่าจะได้เนื้อคู่ที่มีศักดิ์ต่ำกว่า ถ้าเป็นคนมีครอบครัวแล้ว ในฝันนั้น ถ้าได้ใช้มือจับลำตัวของงู จะได้ลาภเป็นบุตร หรือได้ลาภจร ลาภลอยจากการเสี่ยงโชคลงทุน โดยจะเป็นโชคใหญ่ เลขเสี่ยงโชคลงทุน ห้าหก หกหก ห้าห้าเก้า ห้าห้า ห้าหกหก ห้าหกแปด ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ